ข้อถัดไปคือการสูญเสียในระบบขนส่ง หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า transportation waste transportation waste หมายความว่า เรานึกภาพดูนะครับว่าเรามี schedule สั่งของจาก supplier อยู่แล้ว อาทิตย์ละครั้ง let's say อาทิตย์ละสองครั้งก็ได้ จะอาทิตย์ละกี่ครั้งก็แล้วแต่เราสั่งเราได้มีการ set up schedule กับ supplier นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราเช็ค inventory เราต้องเช็คให้ถี่ถ้วน เราต้องหาคนที่ถูกต้องกับงานนี้ที่มาเช็ค แล้วก็สั่งของจาก supplier พอสั่งของจาก supplier ปุ๊บเนี่ย มันต้องจบตรงนั้นคำว่ามันต้องจบตรงนั้นหมายความว่าพอของมาส่งปุ๊บ ร้านเราก็สตาร์ทแปรรูปของที่มาส่งให้เป็นอาหารขายลูกค้ากินของที่เหลืออยู่ก็เก็บไว้ใน storage แต่พอมาส่งปุ๊บเขาไม่ได้ส่งอย่างเดียวนะครับผม supplier เขาส่งกันหลายอย่าง การที่ส่งหลาย ๆ อย่าง ข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปซื้อของเราเอง เราต้องไม่ไม่ต้องไปหาของหลาย ๆ ที่หลายตลาด ข้อเสียเราอาจจะตกหล่นหรือ forecast จำนวนไม่ดีพอ ถ้าเรา forecast จำนวนไม่ดีพอ นั่นหมายความว่าของที่ supplier ส่งมา อาจจะหมดกลางคัน หรืออาจจะส่งมาไม่พอ หรือว่าอาจจะส่งมาไม่ครบถี่ถ้วนเท่าที่เราต้องการ แล้วอะไรเกิดขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเองต้องออกไปซื้อ เราเองต้องออกไปวิ่งหาอาหาร ไปวิ่งหาของวัตถุดิบมาขาย และนั่นคือข้อสูญเสียสำคัญมาก ๆ ของการสูญเสียแบบ transportation ลองนึกภาพดูนะครับผมหรือว่าการสั่งของซับซ้อน การสั่งของซับซ้อนหมายความว่าไง การสั่งของซับซ้อนคือ คุณให้ลูกน้องคุณสั่งหรือคุณได้สั่งไปแล้ว หรือว่าเป็นการสั่งของให้กับซัพพลายเออร์สองรอบ โดยที่คุณขาดการตรวจสอบดูแล การสั่งของสองรอบ การสั่งของซับซ้อน การสั่งงานคนหลาย ๆ รอบ และเขาทำตามทุกรอบที่คุณที่คุณสั่งไป สิ่งที่คุณได้คือคุณได้ของที่คุณสั่งไปมากกว่าสิ่งที่คุณต้องการ และนั่นก็คือข้อสูญเสียอันดับต้น ๆ นะครับผมที่คุณทำให้คุณไม่สร้างกำไรเกิดขึ้นในองค์กรของคุณ